ที่เฮ็ดแหนม แต่ว่าเป็นแหนมเห็ดนางฟ้าเด้อ มาเบิ่งเด้อค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะใส่ข้าวเหนียว ข้าวเหนียวล้างเนาะค่ะ หนึ่งปั้นหรือว่าประมาณ อ่า ข้าวเหนียวปั้นละสิบบาทนะคะ แล้วก็ใส่ อ่า เกลือ เห็ดนี่หนึ่งกิโลเด้อค่ะ เห็ดนางฟ้าเอาไปนึ่งก่อนแล้วก็มาฉีกเนาะค่ะ เกลือหนึ่งช้อน แต่ว่าไม่เยอะนะคะ ปลายช้อนครึ่งช้อน แล้วก็ตามด้วยกระเทียม กระเทียมนี่ แปดถึงเก้ากลีบเนาะค่ะ ผสม เสร็จแล้วก็ล้างมือสะอาดแล้วก็มาคั้นเลยเด้อค่ะ คั้นจน อ่า เนื้อเห็ดกับ อ่า เกลือแล้วก็ข้าวเหนียวเนี่ยเข้ากันเลยเด้อค่ะ คั้นแบบนี้เลยเด้อค่ะ อันนี้ล้างสะอาดแล้วเด้อค่ะมือ คั้นไปเรื่อยๆเลยเด้อค่ะ คั้นจนเข้ากันเนาะ เห็ดนางฟ้านี่เอาไปนึ่งก่อนเด้อค่ะ แล้วค่อยเอามาฉีก บัดทีนี้เมื่อกี้นี้เราใส่เกลือครึ่งช้อนเนาะ มาซิมเบิ่งเพราะว่าย้านมันเค็มค่ะ นี่มันสุกแล้วเราซิมเบิ่ง อืม มันขาดนิดนึงก็สรุปแล้ว เห็ดนางฟ้าโลหนึ่งใส่เกลือช้อนหนึ่งเด้อค่ะ คั้นให้เข้ากันเลยค่ะบัดนี้ เสร็จแล้วค่ะ นี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ซิมได้ค่ะ ให้มันรสออกพอดีพอดีเนาะ ก็คือ อ่า ใส่อันเห็ดนางฟ้าหนึ่ง หนึ่งกิโลเนาะ แล้วเอามาฉีก แล้วก็จะมีเกลือหนึ่งช้อน หนึ่งช้อนนี่เด้อค่ะ หนึ่งช้อนแกงนี่เต็มเลยค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวปั้นหนึ่งหรือประมาณสิบบาทเด้อค่ะ กระเทียมแปดถึงเก้ากลีบเนาะ ผู้ใดมักกระเทียมหลายก็ใส่เพิ่มเข้าไปหลายกว่านี้ก็ได้เด้อค่ะ หลังจากนั้นเราสิเอามาบรรจุใส่ในกระปุกนะคะ อัดเข้าไปแน่นๆเต็มๆ แต่อันนี้ยังบ่เป็นเต็มเทื่อเนาะ แล้วก็หรือผู้ใดสิเอาใส่อันถุงให้มันเป็นอันคือแหนม แหนมหมูก็ได้เด้อค่ะ